สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับรายการเสียงทสมเพื่อการอนุรักษ์และฟื้นฟูนะครับคุณผู้ชมครับเรื่องของธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมนะครับการอนุรักษ์การฟื้นฟูเป็นเรื่องที่สำคัญในช่วงของโควิดนะครับหลายคนบอกว่าเป็นการทวงคืนของธรรมชาตินะครับในการที่จะกลับไปสู่ที่เดิมนะครับแต่ว่าในมุมมองของทสมแล้วเป็นโอกาสดีที่เราจะได้ร่วมกันนะครับพลิกฟื้นนะครับให้ชีวิตเราไปอยู่กับธรรมชาติแบบสมบูรณ์นะครับมีหลายที่ครับคุณผู้ชมครับที่ทะเลกลับคืนสู่สภาพภูเขากลับคืนสู่สภาพแม่น้ำคืนสู่สภาพนะครับที่สวยงามแล้วก็ร่มรื่นนะครับวันนี้เสียงทสมนะครับจะนำเรื่องราวของการอยู่กับ ชุมชนอยู่กับธรรมชาตินั่นก็คือการปลูกผักการทำเศรษฐกิจพอเพียงสิ่งเหล่านี้ทสมก็เป็นการกระตุ้นนะครับเป็นสิ่งหนึ่งที่หลายๆคนบอกว่ามันทำได้เป็นการอยู่กับธรรมชาติฟื้นฟูธรรมชาติในช่วงที่เรากลับตัวอยู่บ้านเราอาจจะปลูกผักสวนครัวทำอะไรต่างๆมากมายได้อยู่กับบ้านนะครับก็เป็นการช่วยกันอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมด้วยนะครับวันนี้เราจะไปคุยกับคุณกนกอรอู่ทรัพย์ผู้ใหญ่บ้านหมู่2ตำบลคลองสะบัวซึ่งเขาทำศูนย์เรียนรู้อยู่ที่คลองสะบัวด้วยนะครับและอีกท่านหนึ่งคืออาจารย์นงลักษณ์มีสัจจีครับนะฮะท่านก็เป็นทสมอยู่ในเขตของอโยธยาก็ให้แนวความคิดในการที่จะออกลงไปทำในเรื่องของการฟื้นฟูธรรมชาติด้วยเช่นกันไปฟังพร้อมๆกันครับ
ก็คือป่าทางจังหวัดน่ะพาไปดู1ไร่1แสนของที่ขอนแก่น ก็เลยว่าเรามีพื้นที่เราก็เลยเอาพื้นที่ของเรามาปรับใช้ที่ไปดูงานอ่ะก็เลยมาปรับใช้ว่าที่จะได้ มีคุณค่าหน่อยก็คือจัดแจงขุดบ่อเอาไว้เลี้ยงปลา แล้วก็พื้นที่ก็ไว้ปลูกพืชพันธุ์ต้นไม้ปลูกถั่วพืชผักสวนครัว รั้วกินได้ ปลูกพวกชะอมอะไรเงี้ยเพื่อขายเป็นรายวัน ถ้าสมัยก่อนน่ะไอตอนที่แรกอ่ะมีชะอมเยอะเป็นพันๆต้นเลย เราก็จะตัดเขาส่งที่ตลาด วันหนึ่งก็จะได้ประมาณสัก400-500 บาท และก็ถั่วฝักยาวเราก็จะนำไปขายตามชาวบ้านเองเราไม่ได้ เอาไป พวกเราปลูกไม่มียาฆ่าแมลงคือเราใช้เศรษฐกิจพอเพียงจริงไม่ใช้ สารเคมีใดๆทั้งสิ้น แม้แต่ต้นไม้เราก็จะใช้ปุ๋ยขี้งัวแล้วก็ใช้ปุ๋ยของขี้ไก่มาใส่ เราจะไม่ใช้สารเคมีที่เขาบอกสูตร16 16ใช้ดีเราก็ไม่ใช้เราจะใช้พวกขี้งัวขี้ไก่ตรงเนี้ยเราเลี้ยงไก่เราก็ใช้ขี้ไก่เนี่ย มาใส่โคนต้นไม้ก็ขายชะอมขายปลา แล้วก็ขายถั่วฝักยาวขายมะเขือ แล้วก็มะละกอเนี่ยเราก็จะไปขายมะละกอฮอลแลนด์ก็จะขายตามชาวบ้านก็จะมาซื้อ โลละ20 บาท ให้กับชาวบ้านถั่วก็โลละ40 บาทครึ่งโลก็20 บาท เขาจะได้ไม่ต้องไปซื้อของแพงและของเราปลอดสารพิษ คนก็จะชอบและมะละกอเอียพันธุ์สูงๆเนี่ยเราไอ้พันธุ์ยาวๆเราก็จะไปขายที่ ร้านส้มตำเขาจะมารับเลย แล้วเราก็จะมีดอกไม้ขุด เราก็จะขายโลละ20 บาท ว่าเขาไปทำแกงเขียว
เห็นมีเลี้ยงสัตว์ด้วยเห็นมีเลี้ยงสัตว์ด้วยฮะ
มีไก่เอาไว้ไข่กินขายไข่ได้ด้วย ก็นำมาใช้โดยที่ว่าเรามาปลูก เอาไว้กินแล้วเหลือถึงจะขายแล้วก็ช่วยชาวบ้านด้วยไงเพื่อชาวบ้านตรงไหนที่เขาต้องการมีเนื้อที่เราก็จะไปช่วยเขาบอกเอามาปลูกแล้วเราก็จะแนะนำพาไปดูงานแล้วก็มาปรับมาทำในพื้นที่ของตัวเอง อ๋อตอนนี้เหรอ จะพูดได้ไหมว่าอยากให้คลองสวยน้ำใส พอในตำบลคลองสะบัวอยากอนุรักษ์ว่าคลองสะบัวเราอะ เพื่อให้นักท่องเที่ยวเข้ามาชมในคลองสะบัวว่าของดีในคลองสะบัวมีอะไรบ้าง เนี่ยวัดวาวัดเก่าๆเรามีอาหารพื้นบ้านคือแกงน้ำเขียวขนมข้าวแขกที่อยากทุกคนให้เข้ามาสัมผัสในตำบลคลองสะบัวที่ทุกคนไม่เคยกินแกงน้ำเขียวแล้วก็ขนมข้าวแขก
เมื่อเร็วๆนี้เห็นเราพัฒนาคลองอะไรยังไงฮะ
อ๋อตอนนั้นน่ะเมื่อเร็วๆนี้เราทำพัฒนาเกี่ยวกับคลองสะบัวเพื่อให้ คลองสวยน้ำใสให้น้ำจากแม่น้ำใหญ่เข้าผ่านเข้ามาในคลองได้ แต่ไม่รู้จะเป็นผลสำเร็จหรือยังไงยังไม่รู้เลยถ้าเกิดทสม.จังหวัดสนับสนุนก็คงจะสำเร็จ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ดิฉันสมาชิกของทสม.จังหวัดพระนครศรีอยุธยา การที่ดิฉันเนี่ยได้เข้ามาตรงนี้นะคะเนื่องจากว่าแต่เดิมเนี่ยดิฉันก็เป็น ลูกเสือชาวบ้านนะคะ แล้วก็จะมีข้อหนึ่งก็เรื่องทรัพยากร และดิฉันก็ได้คุยกับคุณสมศักดิ์สันตินาค ซึ่งท่านก็เป็นทสม.ของประธานทสม.ของจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ท่านก็บอกกับเราว่า เป็นงานที่เราทำงานด้วยกันได้ดิฉันก็ถามว่างานนี้เกี่ยวข้องยังไงก็บอกเกี่ยวกับข้องกับชีวิตความเป็นอยู่ ของปวงชนชาวไทย กับทรัพยากรของชาติที่เราต้องร่วมกันอนุรักษ์แล้วก็รักษาสืบต่อไป ดิฉันก็ศึกษาดูแล้วก็เคยไปได้ดูงานกับเขา ฉันเห็นว่ามันมีประโยชน์มากเลยนะคะในการที่ว่า เรานำมาในการที่ อบรมกับชาวบ้าน แล้วเป็นศัพท์ง่ายๆเป็นการ พฤติกรรมที่เราทำกันอยู่แล้ว อย่างเศรษฐกิจพอเพียงของพ่ออย่างเงี้ย เอามากินเอามาใช้พอกินพอใช้เหลือก็แบ่งปันจากการแบ่งปันก็เป็นการค้าขายต่อยอดต่อไปก็เป็นการหารายได้ก็ทำให้คนไม่หยุดนิ่งไม่ว่าจะเป็นอะไรถ้ามีน้ำดูซิมีปลาที่เราจะหากินได้ไหมไม่ต้องไปซื้อ ดิฉันมองอยู่ทุกๆอย่างเกี่ยวกับธรรมชาติรอบๆตัวเรามันมีประโยชน์ในการที่เราจะดำรงชีวิต จากคำสอนของพ่อ ที่ให้กับเราคิด ถ้าเราคิดอย่างเดียวเราไม่ลงมือพฤติกรรมกระทำ มันก็ไม่มีประโยชน์ ฉะนั้นดิฉันว่าทสม.เนี่ยจะมีประโยชน์มาก ในกับปวงชนชาวไทยกับชาวบ้าน ชีวิตอย่างเราเราอย่างเงี้ยนะคะเราไม่เอาวิชาการหนักเข้ามาคุยแต่เราเอาความจริงเข้ามาพูดเอามาปฏิบัติกันแล้วก็ได้รับแล้วก็นำไปสู่การปฏิบัติแล้วผลก็ออกมาเป็นที่พอใจ จากครอบครัวเล็กๆกระจายเป็นหมู่บ้านเป็นตำบล เป็นอำเภอขณะนี้ทสม.ของเรามีสมาชิกอยู่เยอะแยะ แล้วก็เราก็ช่วยกันดูแลแม่น้ำลำคลอง หนองบึงต่างๆอะไรที่เราไม่ได้ปฏิบัติว่าลงไปโกยผักขึ้นมาแต่เราประสานงานกับหน่วยราชการนะคะหน่วยราชการว่ามีอะไรที่จะช่วยกับชาวบ้านได้บ้าง นะคะที่เป็นประโยชน์แล้วก็มีอะไรที่เราจะพึ่งพาซึ่งกันและกันได้ ฉะนั้นดิฉันว่าทสม.นี้มีประโยชน์มากมายเลยทีเดียวค่ะ